สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลลำพูนสาขาเวียงยอง ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริเวณใกล้เคียงทั้งสองฝั่งนะคะ ได้มาใช้บริการณสถานแห่งนี้ โรงพยาบาลลำพูนสาขาเวียงยองนะคะท่านผู้ชมเป็นสถานที่กว้างขวางอำนวยความสะดวกแล้วก็ร่มรื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้นะคะแพทย์หญิงภาวินีเอี่ยมจันทร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำพูนจึงได้ปรับสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นที่ฉีดวัคซีนโควิดให้กับประชาชนในจังหวัดลำพูนและได้นำเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะมาเชื่อมโยงกับระบบส่วนกลางได้เป็นอย่างดีค่ะและตอนนี้นะคะเราจะเดินเข้าไปจุดด้านในนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างเพื่อที่ไม่ให้ยุ่งยากต่อการมาฉีดวัคซีนค่ะตามมาเลยค่ะ จุดนี้นะคะซึ่งเป็นจุดแรกในการตรวจสอบรายชื่อที่ประชาชนเดินมาถึงแล้วต้องมาจุดนี้ค่ะแต่เราจะไปสอบถามผู้รู้ณจุดนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามมาเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณคณิษฐาสุขเสริมขอแนะนำเลยค่ะ
ค่ะจุดนี้จะเป็นจุดแรกของการให้บริการนะคะ ก็คือว่าเราจะพาประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะคะ
ค่ะ
ให้กับผู้มารับบริการที่กำลังเข้ามานะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม แล้วก็เข้าไปตรวจสอบช่วงเวลาการฉีดวัคซีนด้านในนะคะ ซึ่งจะมีน้องๆคอยให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ เมื่อตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเป็นช่วงเวลาไหน เราจะปล่อยเป็นช่วงเวลาเริ่มตั้งแต่8
ค่ะ
โมงนะคะ เราจะปล่อยขึ้นทีละ10 เพื่อขึ้นไปยังใช่ค่ะเพื่อขึ้นไปยังจุด
อ๋อทีละ10 คน ค่ะ
ข้างบนอาคารนะคะ
ค่ะซึ่งจุดนี้ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะต่อการที่ว่าเราจะมาตรวจสอบรายชื่อขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะและจุดต่อไปนะคะเป็นจุดคัดกรองออนไลน์ซึ่งเราจะไปสอบถามผู้ที่ปฏิบัติงานณจุดนี้ว่ามีขั้นตอนยุ่งยากอะไรบ้างค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะแพทย์หญิงรุจิรัตน์โกศลศศิธรนะคะ ดูแลในจุดที่2นี้นะคะจุดนี้เป็นจุดคัดกรองความเสี่ยงออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลด QR code นะคะ แบบฟอร์มการคัดกรองความเสี่ยงออนไลน์ได้จากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลลำพูนหรือจะมาดาวน์โหลดที่จุดบริการก็ได้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยถ้าท่านคัดกรองออนไลน์มาก่อนเนี่ยก็จะสะดวกรวดเร็วค่ะสามารถเข้าสู่จุดต่อไปได้เลยแต่ถ้าท่านยังไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรสามารถมาขอรับบริการได้ที่นี่นะคะจุดนี้เนี่ยเราจะมีน้องๆจิตอาสาช่วยท่านในจุดนี้ค่ะ
ค่ะและจุดนี้นะคะเป็นจุดรับใบเอกสารคัดกรองเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปในจุดต่อไปค่ะเราไปดูวิธีการขั้นตอนว่ามันมีความยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนขนาดไหนตามมาเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุวรรณพิญโยจิตนะครับ เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจสอบแบบคัดกรอง และก็ใบยินยอมการฉีดวัคซีนโควิดนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ใช้ในการตรวจสอบข้อมูลออนไลน์ที่กรอกเข้ามาในจุดที่ ท่านทำมาจากบ้านนะครับ หรือว่าจุดที่ลงทะเบียนในจุดแรกนะครับ เริ่มจากจุดในส่วนของการให้ผู้เข้ารับบริการฉีดวัคซีนทำการยื่นบัตรประชาชนนะครับ ก็จะแสดงให้ดูนะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของการ
หยิบบัตรประชาชนมา
หยิบบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในส่วนของตัวอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดในบัตรของประชาชนที่เข้ามารับบริการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็จะมีการ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ยืนยันตัวบุคคลว่าเป็นผู้ที่ประสงค์ในการฉีดวัคซีนกับฐานข้อมูลในระบบของหมอพร้อม นะครับ ว่ามีความตรงกันหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการในส่วนของการตรวจสอบข้อมูลว่า ทางผู้เข้ารับบริการเนี่ยนะครับคีย์ข้อมูลออนไลน์มาแล้วหรือยังนะครับ ถ้าคีย์มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการพิมพ์ใบนะครับ พิมพ์ใบคัดกรองเพื่อ เป็นการลดระยะเวลาในการรอคอยของผู้เข้ารับบริการและไม่ต้องเสียเวลาในการกรอกข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ นะครับ ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการอ่านนะครับ แล้วก็การเขียนนะครับ ใบคัดกรองก็จะทำให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของ รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะ มีการกรอกให้ตามข้อมูลที่กรอกออนไลน์มาจากบ้านหรือว่าจุดลงทะเบียน นะครับผม
ค่ะซึ่งขั้นตอนตรงจุดนี้นะคะไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยนะคะซึ่งจะเป็นการยืนยันตัวตนของผู้ที่จะฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเข็มที่1แล้วก็เข็มที่2นะคะเดี๋ยวเราจะไป จุดต่อไปเลยนะคะว่า เป็นจุดอะไรนั้นเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัทนีพรขันคำกาดนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานประกันสุขภาพโรงพยาบาลลำพูนค่ะ วันนี้ก็ได้รับหน้าที่ในจุดของการตรวจสอบเอกสารนะคะ ซึ่งก็จะมีน้องๆในการตรวจสอบเอกสารก่อนนะคะ หลังจากยืนยันตัวตนมาจากจุดนี้แล้วนะคะ ก็จะมีเอกสารมาหาทีมของเรานะคะ หลังจากนั้นก็เราก็จะตรวจสอบว่าเอกสารทุกข้อความเสี่ยงทุกข้อเรา ติ๊กมาหรือว่า checklist มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะให้ผู้รับบริการฉีดวัคซีนเนี่ยเซ็นยินยอม ในการยินยอมรับวัคซีนค่ะ แล้วจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ออกใบคิวค่ะลำดับที่เท่าไหร่1 2 3เรียงลำดับไปตามก่อนหลังค่ะ แล้วถึงจะผ่านไปที่จุดลงทะเบียนต่อไปค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราผ่านทุกจุดทุกขั้นตอนมาเรียบร้อยนะคะจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทุกท่านจะต้องมาลงทะเบียนณจุดนี้ค่ะ
ครับจุดนี้เป็นจุดลงทะเบียนของผู้มารับบริการ ผู้มารับบริการก็จะมาถึงจุดนี้ก็จะมีการยื่นเอกสารโดยเฉพาะบัตรประชาชนมาถึงจุดนี้แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะทำการลงทะเบียนข้อมูลประวัติในการที่จะมารับ ให้การรับฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับหลังจากนั้นผู้รับบริการก็จะวัดความดัน นั่งวัดความดัน ความดันที่เราสามารถยอมให้ไปฉีดวัคซีนได้คือไม่เกิน 180 110 ครับหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอกสารก็ ผู้รับบริการจะนำเอกสารนี้เดินไปจุด ประเมินความเสี่ยงที่จุดพยาบาลอีกทีหนึ่งหรือจุดที่ 4 ครับ
ค่ะแล้วก็จุดนี้นะคะซึ่งว่าเป็นจุดสุดท้ายในการประเมินความเสี่ยงจะมีนะคะเจ้าหน้าที่พยาบาลคอยประจำแต่ละจุดที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาจุดนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะคะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัชราโพธิศาสตร์ค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ประจำการอยู่ที่จุดคัดกรองผู้ป่วยก่อนรับวัคซีนนะคะ แล้วก็จุดคัดกรองเนี่ยนะคะ เป็นจุดที่ว่าในก่อนที่ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยจะรับการฉีดวัคซีนเนี่ยพยาบาลเนี่ยค่ะจะทำหน้าที่ในการที่จะคัดกรองประวัติของคนไข้ เพื่อจะดูว่าเขามีประวัติการแพ้ยา หรือว่ามีประวัติการแพ้วัคซีน มีประวัติการเจ็บป่วยที่รุนแรงเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนไข้มีอาการเหล่านี้ พยาบาลก็จะคัดกรองเบื้องต้น แล้วก็หากอาการรุนแรงก็จะส่งไปพบแพทย์ ซึ่งทางเราเนี่ยก็จะมีแพทย์ประจำการอยู่วันละ2ท่านนะคะ เป็นแพทย์ทางด้านอายุรกรรม ซึ่งท่านก็จะมาช่วยพิจารณาว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถรับวัคซีนได้โดยที่ไม่มีอาการข้างเคียง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการคัดกรองแล้วก็ผู้ป่วยบางส่วน แพทย์ก็ช่วยเราได้มากเลยนะคะ ถ้าอาการที่มากขึ้นเราก็จะส่งไปที่ห้องสังเกตอาการ แล้วก็จะมีพยาบาลแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะช่วยดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้คนไข้ขึ้นไปรับการฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเรามาจุดสุดท้ายแล้วนะคะคือจุดห้องฉีดวัคซีนแล้วก็สังเกตอาการ 30 นาทีค่ะแต่เราจะไปดูนะคะว่าวันนี้ประชาชนมีความหนาแน่นเท่าไหร่ต้องตามไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นุชรีจันเอี่ยมนะคะ หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลลำพูนนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดบริการในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งจุดนี้จะมีพยาบาลประจำจุดนะคะ ก็คือผู้มาฉีดวัคซีนนี่จะนั่งประจำเก้าอี้นะคะ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายตัวเองไปไหน จะมีพยาบาลเข็นอุปกรณ์กับการวัคซีนไปรับการฉีดที่จุดของท่านที่ท่านนั่งอยู่เลยนะคะ ก็คิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ท่านจะผ่อนคลายนะคะ มีเพลงเบาๆบรรยายนะคะค่ะ เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านมีอาการผิดปกติอะไรให้ยกมือ เพราะว่าจะมีทีมของพยาบาลที่สังเกตอาการท่านตลอดเวลานะคะ 30 นาทีนะคะ แล้วก็เวลาของท่านจะขึ้นครบตรงหน้าจอนะคะค่ะ ว่าครบเวลาไหนนะคะค่ะ จากนั้นก็ถ้าครบนะคะ ก็ได้ใบนัดกลับบ้านนะคะ ถ้าเข็ม2ก็ไม่มีใบนัดแล้วนะคะค่ะ ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติ ให้ยกมือขึ้นนะคะ แล้วก็พยาบาลเข้ามาหา ก็จะพาท่านไปจุดปฐมพยาบาลอยู่ห้องข้างล่างนะคะ ซึ่งก็จะเป็นทีมฉุกเฉินของโรงพยาบาลลำพูนทั้งหมดนะคะ ก็ตั้งแต่ภาคเช้ามาก็ยังไม่มีเหตุฉุกเฉิน ก็จะมีแค่ปวดหัวอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็คิดว่าการฉีดวัคซีนของเราครั้งนี้ก็มีความปลอดภัยมากค่ะ
ค่ะทุกท่านคงทราบขั้นตอนในการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้นะคะ อยากให้ประชาชนมีความมั่นใจ และเชื่อมั่นว่าเมืองลำพูนจะเป็นเมืองที่ปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันพัฒนารัตน์แปลงคำนักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลลำพูนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ